ครับผมครับนายเอาถ้วยนะครับอยู่ร้าน
พระน้องก็บ่อยากเฮ็ด
แม่นแขกเข้ามาหลายมือนี่
ติดลมครับ
ครับผมน้อง
เนาะ
โอ้มีเบาใหญ่ผม
นุ่งประชาชนก็เหลียวเบิ่งอยู่
ได้ได้เพื่อนมา
เออแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่เห็น
ใส่
กระสัน
บ่เห็นบ่เห็น
หน่อย
กระสันก็ให้เมื่อกองกินเที่ยงเราเราเราอยู่ในในเนาะโอเคโอเค
นี่ครับจะสัวครับ
ซั่วหอยนางรมเขาเอิ้นซั่วเพื่อน
สัวหอยนางรมสัวสัวไอ้สัว
โอ้ยเจ้าหาเอ้ย
อ่า
เอาเฮ็ดกินง่ายนะคันกินจังซี่ค่อยกินทีละอันทีละสองอันมันยาก
ลูกอีสานจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ
มีแห้งปาก
โอเคครับ
เออเฮ็ดกินได้ก็กินครับถ้าเฮ็ดกินบ่ได้ก็เททิ้งครับ
สิจัดให้สิจัดให้เพิ่นมาก่อนในเพลงนี่
ว่ามันสิกินง่ายขึ้น กินได้กินได้อยู่แล้วล่ะ
เท่าเดิมนี่แหละ
มีมีหมอลำซิ่งบ่มื้อนี้
อย่าอย่าเพิ่งบอกเขาลองง่าย
บ่อย่าเพิ่งลองเด้อ
เออ
เดี๋ยวเพิ่งแน่นั่นน่ะ
จานกูไปใช้เพื่อน
อันนี้แหละเขามาเฮ็ดอะแดปแล้วเพื่อน
นี่ครับสวยไว้เถินไว้
นี่ครับนักร้องกำลัง
จานกูไปใช้
เอาออกก่อนแน่ออกไว้ก่อนแน่
สื่อซีนอยู่
ใส่ทุกอย่างเครื่องมันลงไปเบิด
นี่ครับนายออนทัวร์เฮ็ด
นี่มี
ผมดูซีน
ปอกแขนครับ
โลโก้
แล้วนะครับ
ว่าเฮ็ดปอกคอนสิคืออันอย่างอื่น
ลูก
เอามาดีกัน
ครับ
โอ้น้ำมันนี่ลงมาเบิดละ
เฮ้ยมันสิจางเลยเฮ้ยจางไปหนาเด้อน่ะ เอาแล้วครับสัวเลยครับเพื่อนสัวครับนี่
ธรรมดาเขาหยิบกินใส่
เออ
มักบ่มักแต่ว่าเขา
กินบ่ได้บัดนี้บักพริกหลายบัดนี้
ใส่หลายโพดบักพริกมึง
คุณคุณได้ไหมฮะคุณได้ไหม
โอ้
มันเผ็ด
ได้อยู่นะครับ
เอาจัดเลยกันแล้วกัน
นักร้อง
บ่เผ็ดดอกเพื่อนบ่เผ็ดดอกกินได้
เอาไปทีหนึ่งเลยเว้ย อย่าเพิ่งแล้ว
ฉันรู้ว่าเธอยังห่วงใย
อากาศ มันหลอกง่ายดอกที่เขา
คุณออกมาให้ผมทำไมผมจะให้เขาร้อง
พริกเผา
เฮ็ดจังได
อุ้ยน้ำจิ้มเขาเบิดเหรอวะ
อ่ะ สุเด็จบ่เนี่ยครับ
เอาจัดการ
ขออนุญาตดูซินนะฮะ
ครับนายเอาตัวซิมึงครับเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
บ่ทันได้ส่งบ่ทันได้ส่งอยู่อั่น
ส่งก่อนเนี่ย ส่งก่อนเนี่ย
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเฝ้า <laughs> โอ้เอา
ให้เขา อย่าเพิ่งเฝ้าแล้วว่าน่ะร้องอยู่ โอ้ย
ครับ
เพลงใหญ่บ่ได้
ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ป่ะครับ เอาแต่น้ำจิ้มนะก็พอ
กูซิมกันหรอกยานบ่พอ
บ่ครับ เอาสิละครับบ่เป็นหยังครับ
ครับนายตัวซิมครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อะไรของพวกคุณเนี่ยฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาเอา
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาสักสายใช่ไหมนะ
ใช่บ่ลำซิ่งแล้วนะ
โอ้
เอิ้นยำ